รบกวนทุกคนเปิดด้วยนะครับ
อ๋อ
ข้างบนเปิดด้วยนะครับข้างบนเปิดด้วยนะครับ ข้างล่างขอเปิดนะครับ เปิดแฟลชให้หน่อยได้ไหมฮะ
โอเค สวยงามมาก ผมมีบางอย่างจะมาเล่นกับทุกๆคนนะฮะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คือผมจะวอร์มเสียงทุกๆคนนะฮะ เนื่องจากเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องค่อนข้างสูง ครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะ ให้ฝั่งนี้ทำก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้ร้องตามผมนะครับ I O มาพร้อมกันหนึ่งสอง โอเค ฝั่งนี้เตรียมพร้อมแล้ว ฝั่งนี้ร้องยูนะครับยู หนึ่งสอง
พออยู่นะ
หนึ่งสองยู
ยาวไปยาวไปยาวไป
ขอฝั่งนี้ หนึ่งสองสาม I O
Let's go ครับ IOU
Go.